เขาบอกว่า ผมเล่นของเล่นเขาก็ถูกนะมันก็เป็นของเล่นก็ได้หรือว่าเป็นศิลปะก็ได้แล้วแต่มุมมองของคน hobby หรือว่างานอดิเรกมันจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่คนเดียวที่เรา happy คนเดียวนะครับแบบไม่มีใครในโลกนี้แบบควรบอกว่าโอเคคุณ ควรหยุดเพราะว่าอันนี้เป็นเด็ก คนที่คนเรียกว่าเป็นอัจฉริยะหรือว่าเป็นมืออาชีพของอะไรสักอย่างเนี่ยครับมันก็คือคนที่ล้มเหลวมากกว่าคนอื่นมอง การล้มเหลวนี่มันเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เราเรียนรู้ว่าเราไม่ควรทำอะไร มากกว่าที่ทำอะไรแล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเราล้มเหลวเราจะเกิดอุบัติเหตุเราได้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งขึ้นมาแล้วว่าเอ้ยมันดูเท่ดี กันดั้ม มันเป็นงานอดิเรกของผมจริงแต่ว่าคนส่วนมากอย่างที่พี่บอกนะครับเห็นกันดั้มเป็นแค่ของเล่น อย่างดีก็คือเป็นโมเดล แม่ผมครับ ลูกลูกยังเล่นกับตุ๊กตาอยู่เหรอ ตุ๊กตาครับพี่เขาใช้คำว่าตุ๊กตาแล้วผมอยากจะแบบสื่อให้แม่ ผมรู้ว่าโอเคแม่กันดั้มหรือว่ากันปลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่โมเดลมันไม่ใช่แค่ของเล่นมันไม่ใช่ตุ๊กตาแต่ว่ามันเป็นศิลปะ จริงๆแล้วที่ผม เอาตัวของผมไปแข่งนะครับแบบโมเดลอะไรของผมไปแข่งมันไม่ใช่แบบ ไม่ได้อยากได้ชนะนะครับผมอยากไปแข่งเพราะว่าโอเคผมไปวางแล้วผมได้ดูแบบของคนอื่นให้มันใกล้ชิดแล้วผมเรียนรู้ แล้วก็ดูว่าเทคนิคของเขาเขาใช้ทำอะไรแล้วไปเจอกับคนที่แบบชอบในงานอดิเรกเดียวกันนะครับ ผมอยากให้คนจำผมว่าผมเป็นคนที่มีความสุข เราไม่สนใจใครนะครับ กันดั้มทำให้ผมมีความสุขไม่ต้องเป็นห่วงแบบ ว่าคนอื่นจะคิดอะไรว่าแบบ สิ่งที่เราทำเป็นเด็ก ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเราโมเดลที่ผมทำไม่ได้ไปตั้งในบ้านของเขาก็แบบทำสิ่งที่เรา happy ก็โอเคแล้วครับแบบไม่ต้องเป็นห่วงว่าใครจะพูดอะไร